Fuji X-A3 สี Limited Caramel Brown แกะกล่องมาเรียบร้อยนะคะ ก็จะได้หน้าตาของ Fuji X-A3 สี Limited สีนี้ Caramel Brown สีที่เปิดตัวไป 3 สีก่อนหน้านั้นเนี่ยมีแต่สีเข้มๆ ใช่ไหมมีดำชมพูแบบชมพูสีสดใสที่เพิ่งเคยรีวิวไป แล้วก็มีตัวที่เป็นสีน้ำตาลเข้ม ทีนี้หลายคนก็บ่นว่าเอ้ย สีเดิมมันน่ารักแล้วมันดูวินเทจทำไมไม่ทำออกมานะคะ ทีนี้ก็เลยเป็นสี Limited อันใหม่ล่าสุดที่อยู่ในมือของเฟื่องตอนนี้ ประกอบเลนส์เรียบร้อยก็พร้อมใช้งานนะคะ เนื่องจากเราเคยรีวิว XA3 กันไปแล้วนะคะ เปรียบเทียบกับ XA2 XA3 เนี่ยปรับปรุงมาจาก XA2 เยอะเหมือนกันนะคะ โฟกัสเร็วขึ้น ถ่ายวิดีโอดีขึ้นนะคะ ไปดูรีวิวย้อนหลังได้ แต่คำถามที่จะมาตอบกันเนี่ยก็คือหลายคนถามว่าทำยังไงถ่ายให้ฟรุ้งฟริ้งคะ โหมดที่ฟรุ้งฟริ้งที่สุดมันคือรูปโหมดหน้าคนนั่นเองเขาเรียกว่า Portrait Enhancer เนี่ยค่ะ เป็นรูปหน้าคนตรงนี้ ตัวนี้ พอปรับมามันก็จะมีโหมดให้ปรับฟรุ้งฟริ้งเราก็ปรับไปเลเวล 3 เลยก็ได้ค่ะ เพราะว่า XA3 เนี่ยมันจะคมชัดมากกว่า XA2 ดังนั้นเลเวล 3 ก็ยังเห็นรายละเอียดหน้าอยู่นี่ แล้วก็อย่าลืมเวลาจะเซลฟี่ดึงขึ้นมาด้วยค่ะ กริ๊ก แล้วภาพมันก็จะไม่กลับหัว หลายคนแบบ เฮ้ยพี่เฟื่องทำไมภาพมันกลับหัว เป็นเพราะว่ายังไม่ได้ดึงหรือเปล่าเนี่ย มันต้องกึกก่อน เอาใหม่ ปิดให้ดูก่อนนะ ปิด พลิกมาปุ๊บ ต้องดึงค่ะ กรึก เนี่ยภาพมันก็จะออกแนวแบบสีฟรุ้งฟริ้งมากขึ้นส่วนโหมดอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นโหมด Portrait เฉยๆ ที่เป็นรูป SP นะคะ มันก็ธรรมชาติกว่า ส่วนปรับชมพูยังไง ปรับจากตัวกล้องไม่ได้นะคะ ต้องปรับในแอปพลิเคชันอีกทีหนึ่ง หรือว่าใครจะมีความรู้เรื่องการปรับ white balance อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะต้องลองดู แต่ว่าโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยมันชมพูน้อยกว่ารุ่นเดิม มันก็เหลืองๆอยู่เหมือนกันสำหรับ XA3 นะคะ ทีนี้เรื่องการส่งภาพส่งยังไงส่งผ่านมือถือได้ด้วยแอปพลิเคชันนะคะ เชื่อมต่อ Wi-Fi เขาจะมีปุ่ม FN ตรงนี้ก็เป็นปุ่ม shortcut แล้วก็กดได้เลย เขาก็จะให้เราเนี่ยเชื่อมต่อกล้องกับตัวสมาร์ทโฟน เราก็เลือกไปที่ Wi-Fi ในเครื่องมือถือของเรานะคะ แล้วก็เลือกไปที่ Fujifilm X-A3 ทีนี้มันก็จะเชื่อมต่อกันละ ใช้แอปพลิเคชันชื่อว่า Fuji Cam Remote นะคะเขาปรับโฉมใหม่เพราะรุ่นนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปใช้สมาร์ทโฟนเป็นรีโมทชัตเตอร์ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็กด receive ก็คือรับภาพจากกล้อง วิธีรับรูปแบบ receive นะคะ ก็คือจะส่งได้ทีละหนึ่งรูป กดไปเรื่อยๆ เลือกไปเลย แต่ถ้าอยากส่งหลาย ๆ รูปทำยังไง ส่งหลาย ๆ รูปนะคะ เรากดไปที่ browse camera แล้วก็อย่าลืมเช็คด้วยว่า Wi-Fi หลุดจากกล้องหรือเปล่านะคะ เชื่อมต่ออีกทีนึง บางทีแบบส่งไม่ได้เพราะ Wi-Fi มันไปเกาะกับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแทนนะคะ พอกด browse camera แล้วเนี่ยมันก็จะมีคลังรูปเยอะมากเลยอยู่ในนี้นะคะ เราก็สามารถติ๊ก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 เลือกได้จากสมาร์ทโฟนเลยว่าจะเอารูปไหนจากกล้องบ้าง ติ๊กถูกเสร็จเรียบร้อยก็กด import แค่นี้ทุกอย่างก็จะแวบมาอยู่ในโทรศัพท์ของเราเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เชื่อว่าสีใหม่นี้น่าจะถูกใจหลายคนนะคะ เพราะว่ามีถามหลังไมค์มาเยอะเหมือนกัน เลือกสีให้หน่อย เลือกไม่ถูกเลย สีนี้ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจ อยากได้ไปที่ BIG CAMERA เลยค่ะ เป็นสีเฉพาะของ BIG CAMERA เท่านั้นนะคะ เขามีจำหน่ายทุกสาขา แต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าของมาไวไปไวนะคะ ไปสอบถามเพิ่มเติมได้ BIG CAMERA ยินดีให้บริการค่ะ วันนี้เฟื่องไปแล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย